โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการ Top Po Channel อีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมจะมาสอนการช่วยน้องแอสลี่โดยให้น้องไม่ต้องเจ็บตัวแล้วเราไม่ต้องเจ็บตัวนะครับผมจะทำได้ไหมนะครับผมมาลองดูเลยดีกว่าผมว่าผมทำได้นะผมเซียนมากด่านนี้บอกเลยว่าผมพอเซียนพอสมควรครับ อย่ากรีดน้องอย่ากรีดขอร้องอย่ากรีด เราข้ามวัคซีนไปเลยครับผมแล้วก็เล็งรอเลยมันจะมีตัวมาตรงนี้ก่อน หนึ่งสอง อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งตายวะ อ๋อตายเลยโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้ เน้นๆครับผมเราใส่ในสุดรอเลยมีตัวฝั่งนี้ทีนึง เน้นๆครับผมแล้วก็รีบจะลุกขึ้น ไปเดินไปหาประตูเร็วๆแล้วก็จะมีไอเยสตามาใช่ไหมเราก็ มึงลีลาอะไรมึงเนี่ยเร็วๆดีแอดลี่เราถอยหลังมาหน่อยหนึ่งครับผมเพื่อกันโดนธนูยิงนะครับเราจะหลอยตัวแดงก่อน แอลลี่ปล่อยมันนอนนั่งไปโอ้รำคาญมึงละ ไอเอสตายิงอยู่นั่นเนี่ยเรายิงแดงได้เลย หนึ่ง สอง สามโอเคจบครับผมแล้วก็ช่วยแอลลี่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้ครับ อ๋อไอ้เหี้ยพลาดไอสัตว์เดี๋ยวธนูยิงดูไม่โดนช่วงหนึ่ง โอเค ธนูยิงเราไม่โดนเว้ย ยิงมาดิสวย ธนูอยู่ไหนวะ เดี๋ยว แอลลี่โดนจับไปเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยธนูก่อน โอ้กูเบื่อไว้ธนูอยู่ไหนวะ
I got the key.
อ้าวตายแล้วเหรอ กูยังอ่ะ <laughs> แล้วกูเห็นตัวนึงมีไหนวะกูหลอนเลยเนี่ยไอ้สัตว์